สวัสดีค่ะ เผย TOP 10 วงเกิร์ลกรุ๊ป K-POP ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในเวลานี้ กลับมาอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับการจัดอันดับวงเกิร์ลกรุ๊ปที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในเกาหลี ในหมวดของเกิร์ลกรุ๊ป K-POP จาก The Korean Business Research Institute ที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่อง รวมถึงปี 2021 นี้ ล่าสุดก็ประกาศผลออกมาให้แฟนๆได้อัปเดตกันแล้วนะคะ ในช่วงเช้าของวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ซึ่งแอดก็ขอยก TOP 10 มาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกัน ไม่รอช้า วงไหนจะเป็นที่นิยมปังที่สุดในเกาหลีณตอนนี้ มาดูกันเลย เริ่มที่อันดับ 10 Dreamcatcher อันดับ 9 aespa อันดับ 8 Red Velvet อันดับ 7 Oh My Girl อันดับ 6 GFRIEND อันดับ 5 IZ*ONE 2,727,092 คะแนน อันดับ 4 TWICE 394,765 คะแนน อันดับ 3 MAMAMOO 3,230,068 คะแนน อันดับ 2 (G)I-DLE 3,535,118 คะแนน สุดท้ายอันดับที่ 1 ได้แก่ BLACKPINK ได้ 4,727,078 คะแนน และนี่ค่ะก็เป็นการจัดอันดับความนิยมวงเกิร์ลกรุ๊ป K-POP ในเกาหลี ซึ่งการจัดอันดับหมวดนี้มีการรวบรวมข้อมูลตั้งแต่วันที่ 12 มกราคม จนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ซึ่งจากข้อมูลเพิ่มเติม ชื่อของ BLACKPINK ยังเป็น keyword ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในเดือนกุมภาพันธ์นี้อีกด้วย แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะจ๊ะ อัปเดตข่าวสารสาระที่ดีได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ